สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะขอต้อนรับสู่บ้านเอ็นหมาแมวนะคะวันนี้อ่าพอดีไม่มีคนอยู่บ้านนะคะเราก็เลยถือโอกาสนะ อัดคลิปวิดีโอซะเลยนะคะนานๆเราจะมีโอกาสแบบนี้สักครั้งหนึ่งเนาะ ดูน้องเต็งๆนะคะเขาหิวนะคะ เขาหิวแล้วเขาก็เร่งให้อบทำให้กินนะคะตอนกลางวันอาหารก็วันนั้นก็จะกินนะคะ เราก็ต้องเตรียมไก่บดไก่เขากินก่อนนะคะบด บดเนื้อไก่ให้เขานะคะแล้วก็มีอาหารกระป๋องด้วยเนาะ เดี๋ยวนะก็รอเลยนะ ให้ดูนะทุกท่านนะดูย่าอบด้วยนะ <laughs> เอาเครื่องมาบดก่อนนะคะเราจะบดไก่ให้น้องๆนะคะนี่คือการจะบดไก่นะคะเราจะบดไก่ให้น้องนะ ส่วนน้องๆก็รออยู่นะคะเราก็เอาไก่ มาบดให้น้องๆกินก่อนนะคะ นี่นะคะ เนี่ยอกไก่นะคะเราจะใช้สองชิ้นนะเพราะมีเขามีอาหารเม็ดกับอาหาร กระป๋องด้วยนะคะเราก็จะใช้สองชิ้นนะคะ อีกสองชิ้นไว้ตอนเย็นนะคะดูเต็งๆเขางอแงแล้วนะคะเขาว่าอะไรกันนักกันหนาเนี่ย หนูหิวแล้วนะเต็งๆว่าประมาณนี้นะคะ เราจะบดไก่ให้น้องเต็งๆหนูไม่รู้ช้าๆเสร็จนะคะกินนะคะ เสร็จก็คือกินกินก็คือเสร็จนะคะ เราก็จะ ใช้เครื่อง ปั่นนะคะเราจะใช้เครื่องปั่นเนาะเราแต่เราไม่ถ่ายนะ เราถ่ายดูเด็กๆดีกว่าเนาะน่ารักดี น่ารักสำหรับย่าอบนะคะ หรือทุกคนอยากจะดูย่าอบปั่นก็ได้นะคะปั่นดูนิดหน่อยก็ได้นะ เว็บเข้ามานะคะเนี่ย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 เดี๋ยวย่าอบจะปั่นให้ดูนะคะ เราจะปั่นแป๊บเดียวนะคะ อ๋อลืม แล้วนะคะเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ยไก่เนี่ยนะคะ เนาะเราไม่ถนัดเนาะ ว่าเรามีอาหารเม็ดให้น้องชาชาด้วยนะเต้นๆก็กินไม่ได้อาหารเม็ดนะ นี่หนูมิวนะคะหนูมิวไม่กินปลานะคะหนูมิวกินไอ้ดูเล็บเรานะคะเล็บเราดำ เล็บเหมือนอ่ะ มันไม่ได้หยุดนะคะ เล็บทำงานมันจะเสียประมาณนั้นนะคะเล็บจะออกม่วงๆเนาะ เราอายุเยอะแล้วนะคะหรือเราไม่สบายก็ไม่รู้นะเล็บจะออกเทาๆสักหน่อยนะเราก็กลัวนะ คือเราไม่ได้พักผ่อนไม่เพียงพอเล็บเราจะเป็นออกสีชาๆนะคะ มาดูเด็กนะคะทุกท่านนะ เดี๋ยวเราจะเตรียมอาหารให้เด็กๆกันนะคะ โอ้โหเราต้องเดินไปนู่นอีกสต็อปก่อนนะ เด็กๆเขาก็รอกันแล้วนะคะ รอแป๊บนึงนะลูกรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวได้กินนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จัดให้เดี๋ยวแม่จัดให้นะลูกเอ้ย อาหารกระป๋องสำหรับเต้งเต้ง เราช้าๆนิดนึงนะช้าๆนะเดี๋ยวจะว่าลำเอียงนะช้าๆเขาจะเป็นเด็กที่นะ แบบกินเอาใจนิดนึงนะคะเราก็ต้องให้ช้าๆด้วย หนูมิ้วด้วย หนูมิ้วกินอาหารกระป๋องไม่ได้นะเพราะมันเป็นของ พี่ติ๊งๆเขา แล้วเราก็จะให้เด็กๆกินกันนะคะซิด ดูนะความวุ่นวายจะเกิดขึ้นนะคะทุกท่านดูนะคะความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นนะ มานี่ลูก นี่ของพี่ชาชา ของพี่เต้ง นี่ของหนูมิ้ว เข้าแถวนะคะ เข้าแถวลูก อ้วนๆทั้งนั้น อุ้ย อุ้ย ที่แคบนะคะ อืมเขาดูเด็กกินกันนะคะ หนูมิวอยู่นู่น เต็งๆอยู่นี่นะคะทุกท่านนะคะ อร่อยไหมเต็ง เต็งอร่อยไหมลูก เมื่อเช้าก็ไม่สบายอ้วกนะคะเต็งๆกินยาเยอะเกินไปนะคะเมื่อเช้ากินยาก่อนอาหารนะคะ กินบ่อยๆก็จะอ้วกนะคะ มาเต้งๆอร่อยไหมลูก อร่อยอร่อยใช่ไหมพวกหนูอร่อยใช่ไหมลูกอืม เต้งๆกินในมารยาทหน่อยลูกเอ้ยหิวมากอะ อร่อยเต้งๆว่าอร่อยนะคะอร่อย ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะทุกท่านเพราะว่ามัน เดี๋ยวจะเต็งนะคะชาชาโนดูชาชานะคะจะเป็นแบบนี้นะคะนาน เขาไม่อ้วนได้ไงนะเขาเอาหนูมิวหนีแล้วเขากินของหนูมิวนะคะ ให้กินของหนูมิวนะคะแล้วจะมาของพี่เต็งนะคะ เขาจะดันพี่เต็งหนีนะคะมาก็ไม่มีอะไรนะคะพี่เต็งกินหมดแล้วพี่เต็งเต็งกินหมดแล้ว อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อืมชาชาบอกว่าอร่อยใช่ไหมลูก เต็งเต็งมันจะไม่พอนะเต็งเต็งเป็นไงลูก หนูเป็นไงบ้าง โอ้โหสะอาดมากไม่ไม่ต้องล้างเลยใช่ไหมเนี่ย อืมชาชาเป็นยังไงชาชาเป็นยังไงบ้างลูก พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วเนาะ ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะดูน้องเต็งๆมันจะไม่อิ่มนะคะ เอาพอประมาณนะคะ จะเป็นแรงใจให้น้องเต็งๆน้องชาชาหนูมิวยาอบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ เลิฟเลิฟทุกท่านนะคะ